40 โล ออก ออก เรามันดวงดีดวงระดับพระเจ้า มา เปลี่ยงจบ Camelliy Welcome to you ว้าย เขามองกันด้วยแหละ อย่า และใช่แฟนที่แสนดีคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วจริงๆ นั่นคือสิ่งที่ควรจะเป็นเมื่อ1 เดือนที่แล้วตอนที่ชอเมเกอร์มา แต่พอ1 เดือนถัดมา ดูสิ่งที่คุโระ ปล่อยออกมาสิ โอ้ my god และใช่ มานั่งตรงนี้วันนี้ นั่นก็คือแบบ ให้รู้แล้วว่าเราอยู่ฝ่ายนี้นะ เราอยู่ฝั่งนี้ให้กับ น้องชอเมเกอร์ สุดใจขาดดิ้น <laughs> แต่ สิ่งที่เราจะมาทำในวันนี้นั้น นั่นก็คือการตามหา Camelliy นั่นเอง แต่ที่หนึ่งก็ยังให้ ชอเมเกอร์อยู่ <laughs> ห่างหายไปนานกับการตามหาตัวละครสุ่มกาชากับเกม Wuthering Waves ก็คือเราอะได้พลาดจากอาจารย์ของ ตอนที่เราตามหาตัวละครของอาจารย์ท่านเจ้าเมืองอะมันหลุด rate เว้ย ต่อให้หลุด rate ใช่ปะแล้วเราเปิดต่อประมาณ 60 มั้ง มันก็ยังไม่ออกจนแบบตอนนั้นเพชรมันหมดแล้วแบบท้อเลยคือแบบไม่เอาไม่เล่นละ คืออัดแล้วเว้ยแล้วหลุด rate แล้วแบบ มัน fail อ่ะมันหาตัวละครไม่เจอก็เลยแบบ อาจได้ไม่อัดเกมเกี่ยวกับ Wuthering Waves ละกัน แล้วไปไปมามา ตอนที่ patch ของ น้องผู้กันมากับชอเมเกอร์มาปุ๊บ ลองเข้าไปเปิดดูใช่ปะ มันได้เว้ย คือชอเมเกอร์หลุด rate เหมือนกัน แต่ก็เปิดจนได้อยู่ดีพอหลุด rate ปุ๊บ ใน 2 โลใน 20 โลถัดมาก็ได้ชอเมเกอร์เลยก็แบบ มีกำลังใจเล่นละ แล้ววันนี้หลังจากที่ทำการฟาร์มเล่นมาฟาร์มเล่นฟาร์มเล่นฟาร์มเล่นจนมีเพชรพอที่จะเปิด Camelliy ในวันนี้แล้ว อยากได้ Camelliy มากเหมือนกัน แต่ก็รักชอเมเกอร์นะ <laughs> มา ถึงคราวของการ สุ่มกาชาแล้ว เราก็สุ่มมาตรงนี้ไปเลย ทำกันได้ลงคอนะ โอ้โห แต่ เราก็น่าจะรุนแรงยิ่งกว่ากับการ มาเปิดหามันตรงนี้ โหดร้ายมาก แต่ไม่เป็นไร อย่า ที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ดีที่สุดคำนี้มันไม่เกินจริงถูกปะ เพราะงั้นก็มาเปิดตรงนี้เลยนะ เรามีหนึ่งดวงหนึ่งใจอยู่แล้ว ถึงคนที่กำลังจะมาจะรีราเล้าใจ แต่ คนนี้ก็คือ number one นะ the best ไปดูเนื้อเรื่องแล้วแบบ โอ้โหกรี๊ดแทบจะทุก 5 นาที ถึงคราวของการสุ่มตามหา Camelliy บอกไว้ก่อน ไม่มีการันตี <laughs> ไม่มีการันตี แต่หวังว่า Camelliy จะใจดีแล้วมาให้แบบรวดเร็ว อยากได้แบบ moment ไม่ใช่ mobility ของตัวละคร Camelliy คือแบบโคตรว้าวเรามากอะ่ะ มันแบบผิวไหวดุจสายลมเกี่ยวเถาวัลย์ตีลังกงตีลังกาจัดเต็ม มาวันนี้หวังว่า จะได้แบบ ปึ้งปึ้งแล้วได้เลย Camelliy I want to you แย่ปะ พูดถึงว่าเทให้อีกคนหมดใจ แล้วพอมาคนนี้ก็อยากได้เหมือนกัน อยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคน มา10 ดอกแรก เดี๋ยวเราจะไปแลกใน shop ทีหลังแล้วกัน อันนี้เปิดหาแบบชิ้นส่วนเพื่อไปแลกใน shop ก่อน วันนี้เราจะมาเปิดทั้งคู่เลย ทั้งอาวุธและก็ตัวละคร Camelliy คือพอมันเป็น main DPS ยังไงก็ต้องมีอาวุธนะ sub DPS support ไม่มีอาวุธก็ไม่ค่อยเป็นไรเท่าไหร่ เพราะว่าเรามีตามงบไงเรามันแบบสายประหยัด เพราะงั้น DPS main DPS ต้องมี 10 roll แรก ขอเลยได้ปะ ขอเลย อยากขิง 10 roll เดี๋ยวนะมันมีทั้งหมดกี่ roll แล้วนะ เราเปิดไปกี่ roll แล้ว แล้วตรงนี้1 2 3 4 5 เปิดไป 9 เปิดไป 9 แล้ว เปิดไป 9 roll โอเค เปิดไป 9 ก็คือเหมือนตีว่าเปิดไป 10 ละ มา 10 อันต่อไป ไม่ที่จริงนี่ก็เพิ่งเริ่มปะเพิ่งเริ่ม มา 10 ดอก ออกเลย ได้ไหม บึ้ง ช้าแบบเนี้ย ใช่แล้วล่ะ เนี่ยช้าแบบเนี้ย เกมกำลังส่งตัวละครมา ใช่ปะ ใช่ปะ ยังไม่ได้
か。
โอเคได้มา2ตัว it's not bad 10 โลผ่านไป ไม่มีอะไรยังนิ่งๆอยู่ ยังนิ่งๆอยู่ยังนิ่งๆอยู่10 โลต่อมา บึ้ม แสงส่องนำทางจงเปล่งประกายแล้วแยกเป็นสีม่วง ยัง โอ้ ไม่ได้ตัวละคร <laughs> เดี๋ยวก่อนเก็บ 9,000 ไว้ ไปแลกก่อน ไม่ใช่อีเวนต์ shop เนาะ โอเค แลกมาให้หมด เอาได้แค่6เหรอ อันนี้เราค่อยมาแลกอันนี้มันไม่จำกัดอันนี้มันจำกัดเราเลยไม่อยากแบบ เฮ้ยเราเอาคุ้มไงประหยัดเพชรให้ได้มากที่สุดนะเรามันสายแบบ เล็กๆน้อยๆต้องเอา มา10 ดอกต่อไป30 30 โลที่3มาปะ Camelliy... ออก ยังไม่เบ่ง ยังไม่เบ่ง ยังไม่เบ่งปาน อ่าฮะได้น้อง ดุด จำชื่อน้องไม่ได้น้องชื่ออะไร ไม่เป็นไร โลที่3โอ้โห ทำไมมันไปเร็ววะ40 โล ออก ออกเรามันดวงดีดวงระดับพระเจ้า มาเปลี่ยงจบ Camelliy Welcome to you <laughs> ไม่มีการหลุด rate อยู่แล้วเรามันแบบระดับมหากาพย์โอเคป่ะ เราแบบมันไม่มีการหลุด rate อยู่แล้ว อย่า Camelliy
こんな依頼、俺一人で十分だ。
หุยมัน อะไรไม่ได้เล่นชาคาโลเลย คาเมเลีย
あなたが悪事に手を染めない限り、この刃と相対することは。
โอ้เชิด อุ้ยทำไมชอบหลุด rate ให้เราจังเลยอ่ะ โอ้ย <coughs> หุยบ้าป่ะ ไม่เป็นไร ใจเดียวไป สู้การันตีแล้ว มันการันตีแล้วว่าแล้วเมื่อกี้มัน40มัน40ปะ แล้วชาคาโลเมื่อกี้ยังไม่อัปเดตเหรออันนี้ weapon resonance ก็ ถูกเลยนี่ แล้วเราต้องดูตรงไหนอ่ะ เอาเป็นว่ารีแล้วเรียบร้อย <laughs> หลุด rate ตั้งแต่โอ้ยกลับมาก็หลุด rate เลยบ้าบอ ขอ10 ดอกแล้วออกมาเลย ออก Camelliy Oh my god แล้วยังเนี่ยยังมีอีกเนี่ย <laughs> ยังมีอาวุธอีก เฮ้ยมาได้แล้วยังเว้ย ขอละกูขอร้องกูขอร้อง yes <laughs> Welcome
ランランララ。
อุ๊ยอู้ร้องเพลงเหรอ
ずっと楽しみにしてたよ。
อย่าไม่หลุดเลท
私と
ไม่ใช่
あなたのゲームを。
มัน <laughs> การันตี ขอส่งตัวได้ปะ ขอส่งตัวได้ปะ ไหนๆก็มาการันตีแล้วขอส่งตัวได้ปะสองตัวเนี่ยมาตัวแรกอะมีโอกาสได้สองตัวนะเว้ย ถูกปะ มันต้องสองตัวแล้วปะ ไม่ออกออกตัวเดียวโอเค มาต่อกับอาวุธประจำตัวอันเนี้ยการันตีอยู่แล้ว แต่ จะพอการันตีไหม หมายถึงว่าจะพอ ให้ได้ไหมมันต้องได้เว้ยมันไม่ใช่ว่าจะพอไหมมันต้องได้เมน DPS ต้องมีอาวุธ นะ ออก10ดอกเธอบอกว่าอยากจะให้ฉันเลย10ดอก เปลี่ยงสีทอง ไม่ทอง ไม่ทองก็ไม่เป็นไร โอเค ได้อันเดียว ซึ่งอันนี้เป็น Attack เราอยากได้ Energy เราอยากได้อาวุธเป็น Energy แต่นั่นแหละสีม่วงมัน ไปต่อ แป๊บนึงไปแลกก่อน <laughs> เราต้องประหยัดทุกอย่างที่ประหยัดได้ นะ เนี่ยแลกให้คุ้มแลกให้ครบ โอเค เราอะไม่ใช่สายที่ปั้นอยู่แล้วหมายถึงว่า ไม่ใช่สายแบบ ปั้น S1 S2 S3 อะเราแบบเล่นทีเดียวเพราะงั้น อันนี้ แลกมาหมดเลย เราเอา S0 นี่แหละเราไม่เอา S ใดๆทั้งสิ้นเพราะงั้นการประหยัดงบเป็นสิ่งที่จำเป็น ออกสีทอง Oh my god 20 20 20 20 โอเคไม่ออก อ่าฮะ มันจะไม่มีโอกาสได้สีม่วงอย่างอื่นใช่ป่ะยกเว้นจากหน้าตู้ใช่ไหมเนาะมีแค่โอกาสหน้าตู้เนาะ โอเค30 30เธอบอกอยากจะออกมาให้กับฉัน สีทองยังไม่ทอ อุ้ย30แล้ว30แล้วอู้ได้ตัวด้วย30แล้ว30แล้ว โอเคได้แล้ว อ่ะ เฮ้ย40แล้ว40แล้ว ใช่ปะ10 5 10 15 20 25 30 35 40 45 50 55 60 63โอ้แม่เจ้าเข้าลึกเนาะ63นี่70เปลี่ยง ออกให้กูเถอะ กูเข้าลึกเนาะ63 64 65 66 67 68 69และ70แม่เจ้า ขอขอบคุณที่ปราณีการไม่มีการหลุดเลทในเกมนี้สำหรับอาวุธ หมดตัว <laughs> ฟาร์มมาถึงแพทหนึ่งเต็มๆหมดตัว แต่ยะ <laughs> ตรงนี้ก็ค่อนข้างจะอาถรรพ์อยู่นะค่อนข้างจะ น่ากลัว มาเปิดตรงนี้นี่เรียกว่าเสี่ยงนะเสี่ยงตายมาก เดี๋ยว ขอตัวไปอัพ Camelliy กันสักนิดหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะแบบไปทดสอบสักนิดว่าโอ้ท่ามันอลังการแค่ไหนถึงจะเห็นมาบ้างแต่ก็อยากลองด้วยตัวเองไงขอเวลา สักครู่
2 hours later.
โอ้โหมุมนี้คือแบบ มุมนี้คือแบบ นะโอ้โหแล้วดูโอ้โหความแบบความสองสีที่ ต่างกันแล้วพอมาอยู่ด้วยกันมันโคตรจะลงตัว เอาละน่ากลัวละ สองรักฉันรับไม่ไหว โอเคก็จบกันไปสำหรับคลิปสุ่มตามหาน้อง Camelliy เรียกได้ว่า เป็นการมาที่ มันดูลงตัวแปลกๆ <laughs> ดูความตัดกันของสองสีนี่สิ โอ้ย คือ ตัดใจไม่ลงคงทำไม่ได้อะไรวะ ก็คือพอได้ไปลองเล่นน้องแบบแค่แป๊บๆหนึ่งตอนที่กำลังปั้นตัวก็รู้สึกว่า สิ่งที่ชอบเลยนั่นก็คือการลอยอยู่กลางอากาศอะ mobility แบบทุกอย่างมันดู flow มากแบบ มากๆจริงๆอะ โอ้โหเป็นตัวที่ดูเล่นสนุกดีอะ อะไรเงี้ยแบบ ไม่ต้องอะไรมากแต่ดูโอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ก็ถือว่าเข้าไปลึกพอสมควรเลยกับ การตามหาน้อง Camelliy แต่เขาเรียกว่าเตรียมตัวมาดี นะตอนที่เตรียมตัวให้กับ หัวหน้าท่านเจ้าเมืองอันนั้นแบบมีเวลาแป๊บเดียวก็เลยแบบไม่สามารถ เตรียมได้เป็นหมื่นเพื่อที่จะปิดได้ตั้ง2อันซึ่ง ทุกอย่างมันถูกกำหนดไว้แล้วยะ เหมือนดังเช่นนางเอกที่เดือนที่แล้วและตอนนี้ มีบุคคลที่ ลีลาเร้าใจเพิ่มเข้ามาพอดีซึ่งเรียกได้ว่า มาได้ตรงจังหวะ อะไรขนาดนี้ ทำกันได้นะ ยะ โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า see you later แล้ว เจอกัน ดูความลงตัวที่สมบูรณ์แบบนี้สิ แม่เจ้า